ไปดูผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในวันแม่แห่งชาติกันบ้างดีกว่าว่าวันแม่แบบนี้หลายๆคนเนี่ยมีการแสดงออกซึ่งความรักอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ร่วมกับทางสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะเขาไปสำรวจความคิดเห็นนะคะมีทั้งเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มีต่อวันแม่แห่งชาติปีนี้ก็พบว่าสิ่งที่ลูกๆอยากทำมากที่สุดก็คือการกอดค่ะแล้วก็บอกรักแม่แล้วก็สิ่งที่อยากจะตอบแทนนอกจากเอาใจใส่แม่แล้วก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งใจเรียนนะตั้งใจทำงานเป็นคนดีของสังคมค่ะ ซึ่งจากการสอบถามกลุ่มตัวอย่างนะคะบอกว่าคิดถึงเรื่องใดเป็นอย่างแรกเลยในวันแม่แห่งชาติค่ะส่วนใหญ่ก็ตอบตรงกันว่าเพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อให้ลูกเห็นความสำคัญในบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวและสังคมค่ะ สำหรับสิ่งที่สนใจหรือว่าอยากจะทำกิจกรรมในวันแม่แห่งชาติปีนี้มากที่สุดก็คือลูกๆเนี่ยจะนำดอกมะลิไปกราบขอพรจากแม่ครอบครัวอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อรับประทานอาหารกับแม่แล้วก็ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะโดยสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตั้งใจจะบอกก็คือการแสดงความรักกับแม่ค่ะอันดับแรกก็คือกอดหรือบอกรักแม่ค่ะรองลงมาคือนำพวงมาลัยดอกมะลิมากราบขอพรแม่แล้วก็รับประทานอาหารกับแม่และเมื่อถามว่าคำพูดประโยคไหนของแม่ที่ได้ยินบ่อยที่สุดนะคะอันดับแรกค่ะส่วนใหญ่เขาจะได้ยินคุณแม่ถามเลยเวลากลับบ้านไปหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆหรือไปไหนก็แล้วแต่พอกลับถึงบ้านแม่ก็จะถามว่าหิวไหม
อืม
กินข้าวหรือยังนะคะรองลงมาคุณแม่ก็จะบอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะนะคะแล้วก็อันดับ3คือถึงไหนแล้วเมื่อไหร่จะกลับนะคะส่วนเรื่องที่ลูกๆตั้งใจจะทำอะไรเพื่อทดแทนพระคุณแม่อันดับแรกเลยค่ะก็คือเอาใจใส่ดูแลแม่ถัดมาก็คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็ประพฤติตนเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ของผมนะ ตอนที่แม่ยังอยู่นะ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายนี่แหละเมื่อไหร่จะกลับเพราะบ้านอยู่ต่างจังหวัดไงเอ๊ะจะกลับเมื่อไหร่จะกลับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยจะได้เตรียมของชอบเอาไว้ให้
อืม อ๋อใช่ๆ อืม ค่ะ อ๋อที่บ้านนี่คุณแม่มักจะถามแล้วหิวไหมกินอะไรหรือยังอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม <chuckles> อะมันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แม่ลูกจะโตขนาดไหนก็ยังเด็กอยู่ในสายตาถูกไหมต่อให้เธอมีลูกแล้วลูกโตจน10
ใช
ก่ว่าขวบแล้วเนี่ยแม่ก็ยังเห็นว่าเราเป็นเด็กอยู่นั่นเองนะครับแล้วแม่นอกจากนั้นแม่ยังเป็นกระทรวงการคลังให้กับลูกด้วยนะ <laughs>
ค่ะ อืม อ๋อ แม่อันนี้ the best นะอันนี้สำคัญ <laughs> เออ
อ่ะเป็นแบงค์ชาติเลยนะอ่ะอยากกู้เหรออ่ะได้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็น
เออ
ภาพของ วันแม่อย่างที่บอกไปถ้าคุณแม่ยังอยู่เนี่ยก็ให้ทุกคนนั้น ทำเต็มที่กับคุณแม่นะแสดงความรักด้วยวิธีการอะไรก็ได้เนี่ยที่จะสื่อสารให้ท่านรู้เพื่อจะเป็นภาพความประทับใจระหว่างกันเพราะว่าเวลาที่คุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะกลับมาทำแบบนี้มันย้อนเวลากลับไม่ได้
ค่ะ